เล่นตัวไหนดีวะตัวไหนดีไม่มาเป็นแคนเลยวเว้ยเอฟอะไรวะ <camina> <camina)> <camina> <comit found his fate> Gladiator Pebbles No Let's Get <camina> rhapsody <camina> A brain no monitor A brain Oh A brain I hear you ตามไม่ทันครับ hear you along. Hey, hey. oh. hey. yeah. หลังจากที่ hey. ท,ทันเดอร์ hey. บิงเกอร์นะครับ หลังจากที่อัปเดใหม่ไปก็ทางเีดจากที่เวลาช็อตคิดเป็นปร์เซ็นต์อนนี้ก็คิดเป็นเพ่มนเลยมีห้าครั้งได้ช็อตนเมือก่อนคิดเปนปาจะได้ช็อตแต่ะทีก็ไนานเหมือนกันนะแต่หลังจากที่เขาปรับใหม่้วถือว่าดีขึ้นอ่ะก็ไม่ค่อยโกงมากเลยเท่าไหร่ ready to violence oh cả cái nó chết rồi à không nó nó cái knife <laughs> Waltzing along. Hey, listen! <laughs> I'm monotone. A crane to fire. Hey, hey. Waltzing along. Oh. I hear you. Walking I along. hear you. ตัดคิครับพักไปกดีกว่าแล้วเรื่องะไรนี่ครับเรียลโอ้หลังจากผ่านไปกี่นาทีไม่รู้ก็สนุกสนานกันไปนะครับแบบเกมบลัตตี้เฮลท์ทางโนแม็กก็เก็บเรียบเลยผมไม่ได้คิวเลยสักตัวเอามากครับ คลิป uhm, นี้สนุกสนานเต็มไปเลยเล่นเกมไม่สนุกครับอย่ากเลสอดเลอดมากสมอง

absolutely spiffing oh i hear you now then contemptible Time to play a requiem. Huh, huh, huh. A praying to violence. <laughs> <laughs> Righto! Combo Breaker! Contemptible! Steady on! And so Splendid! Charlie Marvelous! Contemptible!

Bloody hell, splendid, bloody hell, oh. marvelous, contemptible. I hear you. A prey to fire. bloody hell, hail to New Earth. Come. We're conquering the game. A prey to violence. Oh, I hear you. Don't <laughs> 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 touch Absolutely spiffing.

วอย่างที่บอกตัดที่ดีตายตัวแทนแคลรัไดีเแคลรได้เกิด คันะถ้าแบบไม่มีตัวทัพยเนี้ยแทนเยอาจจะเกิดยาก็ได้็อย่างที่บอกตัวทรับย์ทรัพอตัวตายดยท้โดนบวงเวลาโดนบวกเนี่ยก็ตายหมดเพือ้เป็นก็เป็นการเสี่ยงว่จะสว่างให้เลนที่เขาได้เกิดได้รวบเขาได้

เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะขอใจขอเพื <stuff> <ICH> e ่อนเพื่ทางยูทูบทุกคนเลยนะครับที่ติดตามชมคลิปนี้ยังไงก็นัตอนนี้ก็สีทุ่งกว่าแล้วครับสวัสดีครับ